ไม่ซึ้งก่ะเหน่ยเนาะกับเออกาแฟถึงมากังไนอัลเหน่ยเนาะพิมีเน่าติดกับส่งมันเปิร์เนลในค่ะเนาะสิบกล่องในค่ะเนาะกะส่งมันเปิ้ลในค่ะเนาะเป็นกินยาก็รูดเี้ในค่ะเนาะกาแฟตัวหนึ่งในมันเป็นขวามปีป้ายอยู่ดีในค่ะเนาะให้ไทยสายตาแดี้ยงนี้ในค่ะเนาะกาแฟตัวหนึ่กินหอมมันอันนี้เกลือหวานแคนใหญ่ไข่ใหญ่เจ๊เน่ในค่ะเนาะเขราะว่าข้ามากินตัวอะไรไข่มันกลุ่มเฮ้าหนังหนาจจ๊เนเนี่ยข้ามากินกาแฟตัวหนึ่ในรูเต้เนี่ยเนาะมีหายเฮ้าก็มีป้ายอยู่ดีเต้ในค่ะเนาะ ติก่กส่งมันเปื้อยเย้าในะคะน่ะเนาะสิบกล่องในะคะน่ะเนาะใจดีเข้มนิ่เต้ในะคะน่ะเนาะกับพีโตเน่ในนักกินเนี่ยก็เห็นใจเอามี่ตายอยู่ดีในะคะน่ะเนาะอ่าติก่กส่งยาวในะค่ะเนาะน้ำมันงาสามกล่องในะคะน่ะเนาะไม่